สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมทั่วประเทศทุกท่าน พบกับผมครับแดนอีสานทำเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง ยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับ และต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกแตงโมทั่วประเทศ ที่ยังนึกถึงแดนอีสานนะครับ ในการทำปลูกพืชอะไรต่างๆนะครับ ที่ว่า หลังจากปลูกแตงโมแล้ว แดนอีสานทำเกษตรจะรู้เรื่องอื่นไหมนะครับ และคุณพ่อบุรีรัมย์นะครับ ก็ได้สอบถามเข้ามาต้องขอบคุณพ่อมากๆเลยนะครับ ที่ยังคิดถึงลูกอยู่นะครับ คุณพ่อได้ไปซื้อยาฆ่าหญ้านาข้าวมาเนาะก็ได้โทรมาสอบถามพูดคุยกัน วันนี้ผมจะมาพูด อธิบายให้คุณพ่อได้ฟังนะว่าให้ความเข้าใจและหลายคนก็คงไม่เคยรู้นะครับ คือยาฆ่าหญ้าในนาข้าวเนี่ย มันก็จะมี คุณพ่อแม่เคยได้ยินยาผงเนาะ ยาผงยาน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน ยาผงเป็นห่อเหม็นเหม็นเหม็นอ่ะ ก็จะเป็นตัวทูฟดี นะครับคุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่เรา ข้าวงอกขึ้นได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เราจะใช้ยาเก็บเนาะ วิธีการใช้ เดี๋ยวจะฟังกันต่อไปในคลิปนี้ ส่วนตัวยาก็จะเป็นตัว โนมินีที่แดนสารแนะนำที่คุณพ่อซื้อไปเนาะ แล้วยาฆ่าหญ้าใบกว้าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนุนาเบี้ยหิน ใบกว้างทุกๆชนิดเลยนะครับ ที่ก็จะ เป็นตัว สตาร์เลนนะครับ เป็นตัวนี้เนาะ คือฉีดบวกกันได้คุณพ่อแม่ ฉีดบวกกันได้นะครับ เราจะฉีดบวกยังไง อัตราการใช้ก็ ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคุณพ่อแม่ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบ ใส่อย่างละสองนะครับ อย่างละสองเนาะ เราก็เตรียมกระป๋องน้ำไว้ก่อน เนี่ยสำคัญเลยครับสำคัญเลย ส่วนมากเรามีความเคยชินแบบเดิมๆ เราจะใส่ยาลงไปเลย แล้วค่อยเติมน้ำลงไปใช่ไหมครับ ถ้าถูกหรือไม่เอ่ย ต้องถูก เพราะว่าผมก็เคยทำนะครับ ผมก็ทำนาอยู่เนาะ แม่ผมทำนาอยู่ห้าไร่นะครับ เราต้องเติมน้ำลงไปก่อนครึ่งถังนะครับ แล้วก็มีกระป๋องเล็กๆไว้ หนึ่งช้อนกินข้าวเราหนึ่งช้อนแกงก็คือสิบซีซี นะครับ ถ้าคุณพ่อแม่แบบ บางทีหูตาฝ้าฟางเนาะ เราจำอะไรไม่ค่อยได้แบบ มันมองไม่ชัดอ่ะใช่ไหมครับ หนึ่งช้อนคือสิบซีซี นะครับ หนึ่งช้อนกินข้าวเราช้อนแกง เราจะใช้อัตรา ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ อ่า ส่วนผสมนอก ให้ดี แล้วก็ตัวสตาร์ลินก็ ยี่สิบซีซีเหมือนกันนะครับ คือบวกกันเลยคุณพ่อ ไม่เป็นพิษต่อข้าว สำหรับที่พ่อถามว่ายาแตงโมที่เหลือสามารถฉีดข้าวได้ไหม ได้ครับคุณพ่อ ได้เลย ตัวนูแท็กให้เอ็นนะคุณพ่อ งามงามฉีดเลย นะครับ แต่ฉีดบวกกับยาฆ่าหญ้าได้ไหม ได้ครับ ผมเคยฉีดแล้ว มันก็ตายเหมือนกัน นะครับ มันก็มีอยู่อีกอีกตัวหนึ่งเนาะที่ไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วก็คือตัวทูมอมิก นะครับ พิษเพลิแบกบวกตัว ข้าวอย่างเขียวอ่ะ เชียวเลยนะครับผม ก็นะครับก็เอามาฉีดได้ยาของคุณพ่อเหลือตัวไหนบ้างโทรมาสอบถามลูกได้เพิ่มเติมนะครับ ก็วันนี้ก็จะ พูดในเรื่องกระจายความให้พ่อแม่น้องเข้าใจหน่อยนะครับบางครั้ง บางครั้งนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคนะครับ ต้องทำความเข้าใจกับคุณพ่อแม่นะครับยาผงกับยาน้ำ ที่คุณพ่อแม่ทำหามันก็คือตัวทูฟูดีแต่ตัวสตาร์เลยเนี่ยมันไม่ใช่ทูฟูดีแต่มันเหนือกว่านิดนึงครับในความรู้สึกเนาะเอาพูดง่ายๆให้เข้าใจได้เลยนะครับ ก็ลูกแดงก็ทำเกษตรหลายๆอย่างครับให้พ่อแม่สามารถโทรมาปรึกษาพูดคุยได้นะครับหรือสั่งสินค้านะครับโทรมาที่ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม เก้า เก้า สอง สี่ สองนะครับ ส่งทั่วประเทศเหมือนกันนะครับเช่นเดิมเลยในสารที่หายไปเนี่ยก็คือกลับมา feedback ตัวเองกลับมาเรียบเรียงในสิ่งต่างที่ทำมาซึ่งผลตอบรับ ในช่วงจังหวะที่ทำแตงโมนั้นดีมากแล้วก็ทำให้คุณพ่อแม่หลายท่านนะครับ หลายๆจังหวัด ทั่วประเทศเลยนะครับและ เอฟ ซี ที่เป็น ต้นกำเนิดของแดนอีสานขึ้นมาเลยคือ เอฟ ซี ชาวภาคใต้ก็ขอบคุณตรงนี้ด้วยครับผมที่ทำให้ผมมีตัวตนขึ้นมาในโลก ออนไลน์ และสามารถช่วยให้กับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มีต้นทุนน้อย ในการทำเกษตรนั้น ลดต้นทุนได้จริงแล้วก็สามารถ ได้ผลผลิตที่ดีได้จริงแต่อย่าลืมนะครับการเกษตรไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยแต่เราจะทำยังไง เพื่อจะช่วย ให้ได้ สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะผมมั่นใจได้นะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับอ่ะยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะมันก็จะมีแค่นี้คุณพ่อความเข้าใจของคนเราต้องเปลี่ยนไปตามยุค ตามสมัยนะครับเทียนชัยเกษตรเปิดมาห้าสิบกว่าปี เพราะฉะนั้นเราต้องมอง อะไรครับ <laughs> มองถึงแบรนด์แบรนด์ก็คือมาค่ามาตรฐานครับก็เหมือนแบบเรามีโทรศัพท์มีอะไรอย่างเงี้ยครับโทรศัพท์แบรนด์หน่อยก็จะมีของแบบก๊อปเนาะเห็นไหม โทรศัพท์เหมือนกันโทรศัพท์เหมือนกันแต่ใช้ดีไม่เหมือนกันนะครับมันก็อยู่แค่นิดเดียวเอง นะครับ สำหรับไดสารแล้วจะตีกระจายความแบบนี้เองนะครับให้คุณพ่อแม่เข้าใจได้ที่สุด และหลายๆท่านก็นำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองได้ดี ต้องขอบคุณครับถึงแม้ว่าคนอื่นไม่รู้แต่ทางบริษัทเทียนชัยเกษตรแล้วก็ผมรู้นะครับคำขอบคุณของคุณพ่อแม่มันมีมีค่ามาก ให้เราปรับปรุงนำไปใช้ไปหาเทคนิคต่างๆนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับกับบริษัทเทียนเกษตร ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้ครับอยากให้ไดสารทำคลิปเกี่ยวกับพืชชนิดใด นะครับได้ทุกพืชนะคุณพ่อแม่เนาะเรียนรู้ไปด้วยกันไม่มีใครเก่งสุดครับแต่ขอให้เปิดใจคุยกัน วันนี้แดนอีสานทำเกษตร ต้องขอจบคลิปนาข้าวเนาะอ่ะอย่าลืมคุณพ่อแม่โปรโมชั่นนะครับ มากลับกันมาเนี่ยโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งเนาะถังโยกถังแบตแถมถังโยกถังโยกแถมถังโยกครับ หาซื้อได้ที่ไหนดีขนาดนี้นะครับ ถ้าที่แชร์เอามาแล้วต้องเป็นของดีทั้งนั้นนะครับก็